นี้เรามาใกล้จะถึง Yosemite National Park แต่ว่าไปไม่ได้ครับ เนื่องจากหิมะตก
อันนี้วิดีโอเปล่า
เอ่อเขามีให้เขียนว่า chain require
ไม่ใช่อันนี้ภาพนะ
ต้องใช้โซ่นะครับ เพราะนั้น
เพราะนี่มันภาษาไทยหมดเลยเนี่ยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง
ต้องหาซื้อโซ่ก่อน นี่ครับหิมะตก ทุกคน enjoy ในการถ่ายรูปกับหิมะ
ฝนตกไอ้ยหิมะตกค่ะ
มา
อ่ะอ่ะ
ถ่ายวิดีโอก็ได้ค่ะพี่
เรา say hi กันหน่อย
เดี๋ยววิดีโอเลื่อนนะ นี่นี่ อันนี้วิดีโอป่ะ ภาษาไทยหมดเลยดูแล้วงง นะ
โอ้โหครับ
อันนี้อะไรภาพเหรอ
หิมะหิมะ
อ่าอ่า
เรามาดูใกล้ๆกันก็คือ
ข้ามมาก่อนครับ
น้ำแข็ง ดูพื้นครับพื้นเห็นพื้นไหม
อ่าลองถ่ายมาดู
หิมะนั่นเลย อ๋อเดินดูดูเรื่อยๆ ทุกคนกำลัง enjoy ในการถ่ายภาพ
เดี๋ยวมันให้ไปแล้วนะพี่ติ๋ม นะ
เห็นแล้วครับ